สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราในรายการ NSP
NSP Channel
Channel พบกับครูไอซ์อัครินทร์วราวัฒน์
และดิฉันครูออยกัญญารัตน์มานะสถิต
โรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับครูออย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะครูไอซ์
ครับแสดงว่าวันนี้เราจะได้พบกับเด็กๆกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะครูไอซ์
กิจกรรมด้านในมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมผู้ปกครองและส่งมอบตัวนักเรียนค่ะ
อยากรู้กันแล้วนะครับ วันนี้เราไปติดตามรับชมการดำเนินการบรรยากาศข้างในกันได้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่รั้วโรงเรียนของเราแล้วนะครับ กิจกรรมดำเนินการในวันนี้ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ มีอะไรบ้างครับครูออย
ก็จะมี 6 หลัก 6 เสริมและ 7 เข้มค่ะ
และโรงเรียนของเราได้รับการรองรับจากไทย Stop Service Plus ด้วยครับ เราไปดูจุดที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีมาตรการ
โรงเรียนของเรามีมาตรการ Sandbox Safety Zone in School แบ่งเป็น
Sandbox Safety Zone in School
4 โซนด้วยกันครับ คือโซนที่ 1 Screening Zone
2 โซน Quarantine
3 Isolation และ 4 Safety Zone ครับ จุดที่ 1 Screening Zone ไปดูกันเลยครับ
สำหรับจุดที่1นะคะเป็นจุดวัดอุณหภูมิและรับบัตรคิวค่ะ โดยจุดนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยนำผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มายังจุดที่ 1 เพื่อทำการวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ผู้ปกครองนะคะ ก็จะได้รับบัตรคิวเพื่อไปยังจุดที่ 2 ต่อไปค่ะ ค่ะ และจุดนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ 2 ค่ะ คือจะเป็นจุดประชาสัมพันธ์ และเป็นใช้สำหรับการล้างมือค่ะ สวัสดีค่ะครูฟ้า วันนี้เรามีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
สำหรับจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ 2 หรือจุดประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะคะ จุดนี้นะคะผู้ปกครองก็จะเดินมานะคะ โดยที่เราจะมีป้ายคิว หรือป้ายชื่ออยู่หน้าอกนะคะ นั่งเป็นคิวนะคะ ตามคิวนะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเรียกนะคะคิวละ 3 คนเพื่อไปตรวจ ATK ในจุดที่ 3 ค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่ 3 ครับ คือจุดตรวจ ATK นั่นเองครับ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศด้านหลังได้เลยค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ จะได้รับการตรวจ ATK จากเจ้าหน้าที่สถานีกาชาดและเจ้าหน้าที่อนามัยของโรงเรียนค่ะ
จุดนี้นะครับก็คือจุดที่ 4 นะครับ คือจุดรอผลตรวจ ATK ครับ
จุดนี้นะคะผู้ปกครองและนักเรียนจะต้องนั่งรอ 30 นาที และจะมีเจ้าหน้าที่แจ้งผลว่าเป็นบวกหรือเป็นลบค่ะ
สำหรับจุดที่ 4 นะครับ เมื่อทราบผลเมื่อผลเป็นลบนะครับ ให้เดินไปทางช่องผ่านทางด้านขวามือนะครับ ไปยังห้องตรวจร่างกาย ถ้าไม่ผ่านล่ะครับครูออย
สำหรับผู้ปกครองหรือนักเรียนท่านใดนะคะที่ไม่ผ่านนะคะ จะต้องเดินไปทางซ้ายมือเพื่อกลับบ้านแล้วก็รักษาตัวต่อไปค่ะ ไปยังจุดที่ 5 นะคะสำหรับนักเรียนนะคะก็จะทำการตรวจสุขภาพ ส่วนผู้ปกครองนะคะก็จะพูดคุยกับครูประจำชั้น เพื่อส่งมอบตัวนักเรียนค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดตรวจร่างกายค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ ก็คือห้องผู้หญิงและห้องผู้ชายทางฝั่งด้านโน้นค่ะ
จุดที่ 5 ครับ ห้องตรวจนักเรียนชายครับ
เมื่อนักเรียนตรวจสุขภาพเสร็จนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำตัวนักเรียนเพื่อไปส่งยังหอนอนค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ให้ผู้ปกครองนะคะ มาพบปะพูดคุยกับครูประจำชั้นค่ะครูไอซ์
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการดำเนินงานกันเลยนะครับ
ค่ะ มอบฉันทะ พูดคุยปรึกษาการแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะบุคคล IIP ตรวจรับสัมภาระเข้าหอนอนของนักเรียน สิ่งต้องห้ามที่ไม่สามารถนำมาโรงเรียนได้นะคะ เช่น เครื่องมือสื่อสาร สารเสพติด และสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียนค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ได้รับการประสานจากคุณครูหอแล้วก็คุณครูออมนะคะ คุณครูประจำชั้นนะคะ ให้มา ส่งตัวน้องในวันนี้นะคะ เดินเข้ามานะคะการคัดกรองนะคะ ของโรงเรียนก็ รู้สึกว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะปลอดภัยสูง
นักเรียนจะต้องอยู่โรงเรียนยาวเลยแม่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สบายใจอะค่ะ จากการมาเห็นในวันนี้นะคะก็คิดว่าทางโรงเรียนก็จะดูแลลูกหลานของทุกๆคนได้นะคะผู้ปกครองก็ ไว้วางใจได้นะคะค่ะ
ยังไงขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับแล้วก็วันนี้ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะผู้ปกครองนะคะก็จะมีการประชุมพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนของเราค่ะ
และในวันนี้นะครับก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับคือกิจกรรมอะไรครับครูออย
กิจกรรมประเมินพื้นฐานนักเรียนเข้าใหม่ค่ะ สำหรับชั้นอนุบาล 1 ประถมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สำหรับผู้ปกครองที่จะเดินทางกลับบ้านสามารถแวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากงานอาชีพนักเรียนได้นะครับ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์วันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีพวงมาลัยที่ทำจากกระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็มีสายคล้องแมสค่ะ มีแจกันดอกไม้นะคะทำมาจากกระดาษย่นค่ะ ไว้ประดับบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูลจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านผอ.เพียงใจหงทองค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.คะ
สำหรับวันนี้ที่เราเปิดรับนักเรียนในปีการศึกษา 2565 รอบแรกนะคะ รอบแรกวันนี้เราได้ให้นักเรียนมาตั้งแต่ป .4 ถึงม .6 นะคะ ซึ่งจะกำหนดให้มีผู้ปกครองมาส่งได้เพียงท่านเดียวนะคะ ก็ผ่านจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรอง จุดตรวจ ATK แล้วก็ จุดตรวจสุขภาพร่างกายนะคะ ก่อนที่จะเข้าหอพักนะคะ ว่าผู้ปกครองได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะ หลังจากที่เราได้ เรียนออนไลน์กันมานานแล้ววันนี้เราก็จะเริ่ม onsite กันค่ะ การที่เราจะตรวจ ATK เนื่องจากว่าเรามีบุคลากรทั้งนักเรียนและผู้ปกครองที่เราจะตรวจวันนี้นะ เราก็เลยได้ขอช่วยทางทีมงานกาชาดนะคะมาช่วยในเรื่องของการคัดกรองเบื้องต้นในการตรวจ ATK ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะโรงเรียนของเราก็มีมาตรการที่ดีและก็พร้อมที่จะต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะมายังโรงเรียนของเราค่ะปลอดภัยจากเชื้อโควิดแน่นอนค่ะผอ.ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเพียงใจหงทองด้วยนะคะขอบคุณ
ครับสำหรับการดำเนินกิจกรรมประชุมผู้ปกครองเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ก็ได้จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ท่านใดที่ไม่อยากพลาดข่าวสารของโรงเรียนเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่ NSP Channel นะคะ และ
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด
กด Subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
Subscribe วันนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย